nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีค่ะ นี่คือการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวจากเอ่อแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับเนมิราชาดกค่ะ ซึ่งเป็นพระชาติที่ สี่ ในทศชาติชาดก เรื่องนี้จะเด่นเรื่องการบำเพ็ญอธิษฐานบารมี
ครับผม
หรือก็คือความตั้งใจที่แน่วแน่มากๆ ในคุณธรรมความดี เรื่องเกิดที่กรุงมิถิลาที่มีราชประเพณีที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับ ชาดกก็คือเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะครับ ตอนที่ท่านยังเป็นพระโพธิสัตว์ เพื่อสอนคุณธรรมต่างๆสำหรับคำว่าอธิษฐานบารมีเนี่ยเอ่อในบริบทนี้ไม่ใช่การไปขอพรอ้อนวอนอะไรแบบนั้นนะครับ แต่หมายถึงความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวจริง ๆ มั่นคงในเป้าหมายที่ดีงามไม่หวั่นไหวเลยครับ แม้จะมีอุปสรรค โดยมีปัญญาศีลธรรม เป็นพื้นฐานสำคัญ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดในเรื่องราวกันเลยนะคะเอ่อจุดเริ่มต้นเนี่ยคือราชประเพณีที่กรุงมิถิลา ที่ว่ากษัตริย์จะออกผนวดเมื่อเจอผมหงอกเส้นแรก
อืมครับ
แต่ว่าธรรมเนียมนี้กำลังจะเอ่อขาดตอนไป เพราะไม่มีใครในราชวงศ์ที่อยากจะทำตามแล้ว
ใช่ครับ ตอนนั้นพระโพธิสัตว์ซึ่งอยู่ในพรหมโลกเนี่ยครับ ท่านก็ทรงเห็นปัญหานี้เข้า ก็เลยตัดสินพระทัยเอ่อจุติลงมาเกิดเป็นเนมิราชกุมาร
อ๋อ เพื่อมาสืบทอดวงบรรพชิตนี้โดยเฉพาะเลย ตามที่เคยเอ่อตั้งปณิธานไว้
ถูกต้องครับ นี่ก็เป็นการแสดงถึงอธิษฐานบารมีตั้งแต่ต้นเลยนะ คือทำตามปณิธานเดิม พอพระเนมิราชได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา ซึ่งก็ออกบวชตามประเพณีไปแล้ว พระองค์ก็ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม
ค่ะ หลักธรรมสิบประการของผู้ปกครองที่ดี
ครับผม แล้วก็ชักชวนประชาชนให้ทำบุญกุศล รักษาศีล จนเป็นที่รักมาก ๆ เลยครับ ทั้งมนุษย์แล้วก็เอ่อเหล่าเทวดาบนสวรรค์ด้วย
เทวดาก็รักพระองค์ด้วยเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
อ๋อ เพราะว่าเทวดาหลาย ๆ องค์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยครับ เดิมทีก็คือเคยเป็นประชาชนของพระองค์ในชาติที่เป็นมนุษย์นั่นแหละ พอปฏิบัติตามคำสอนทำบุญทำกุศล พอสิ้นชีวิตไปก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ไงครับ
อ๋ออ๋อ ก็เลยซาบซึ้งอยากฟังธรรมอีก
ใช่เลยครับ ด้วยความที่อยากฟังธรรมอีก เหล่าเทวดาก็เลยไปทูลขอต่อท้าวสักกะ หรือพระอินทร์ให้ช่วยเอ่อทูลเชิญพระเนมิราชขึ้นไปแสดงธรรมโปรดหน่อย
ท้าวสักกะก็เลยส่งมาตลีเทพสารถี พร้อมราชรถทิพย์มารับพระองค์ไปสวรรค์
ครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ แสดงถึงความใฝ่รู้ของพระเนมิราชเอง
เรื่องอะไรคะ
คือพระองค์เคยสงสัยครับ ว่าระหว่างการให้ทานกับการรักษาศีลเนี่ย อันไหนมันมีอานิสงส์มากกว่ากัน จนท้าวสักกะต้องเสด็จลงมาตอบเองเลยนะครับ ว่าการรักษาศีลเนี่ยมันนำไปสู่ความหลุดพ้นได้เอ่อผลบุญสูงกว่า แต่ก็อาจจะทำยากกว่า
อืม
ส่วนทานเนี่ยก็นำไปสู่สวรรค์ ผลบุญอาจจะรองลงมา แต่ก็สำคัญควรทำควบคู่กันไป
แสดงว่าพระองค์ใส่ใจในแก่นธรรมจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ปกครองเฉย
ใช่ครับ ทีนี้พอมาถึงการเดินทางไปสวรรค์เนี่ยก็น่าสนใจมาก
ๆ ค่ะ ตอนขึ้นราชรถทิพย์ไปแล้ว มาตลีเทพสารถีก็ทูลถามว่า จะชมเอ่อนรกหรือสวรรค์ก่อน
ครับ และพระองค์ก็เลือกชมทั้งสองแห่งเลย เริ่มจากนรกหรืออบายภูมิก่อน
หูภาพที่เห็นนี่คือ สัตว์นรกกำลังชดใช้กรรมเก่ากันอยู่ ถูกทรมานต่างๆ นานาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีนายนิรยาบาลหรือผู้คุมนรก คอยลงทัณฑ์ตามผลบาปที่เคยทำไว้เลย เช่น พวกที่เคยโหดร้าย หรือคดโกง ก็จะได้รับผลแบบนั้นไป
การเห็นภาพแบบนี้มันก็คงจะเอ่อย้ำเตือนเรื่องกฎแห่งกรรมได้ชัดเจนมากเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องน่ากลัว แต่มันทำให้เห็นภาพเลยว่าทำอะไรได้อย่างนั้นจริง ๆ จากนั้นก็ค่อยเสด็จไปชมสวรรค์ครับ ทอดพระเนตรวิมาน ความเป็นอยู่ของเหล่าเทวดา ซึ่งก็เป็นผลจากบุญที่ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์นั่นแหละ
เป็นการยืนยันเรื่องผลบุญบาปให้เห็นกับตาเลย
ใช่ครับ หลังจากนั้นก็เสด็จถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แสดงธรรมโปรดเหล่าเทวดาตามที่ตั้งใจไว้
แล้วก็เสด็จกลับกรุงมิถิลานะคะ ไม่ได้แบบว่าหลงละเลงอยู่บนสวรรค์
ใช่ครับ พอกลับมาถึงเมืองมนุษย์ ก็ทรงนำเรื่องราวที่ไปพบเห็นมา ทั้งนรกทั้งสวรรค์ มาเล่าให้ประชาชนฟัง เพื่อให้ตระหนักถึงผลของกรรมดีกรรมชั่ว
เป็นกษัตริย์ที่เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะ
และในที่สุดครับ เมื่อถึงเวลาอันควร คือพอพระองค์ทรงเห็นพระเกศาหรือผมงอกบนศีรษะ ก็ทรงทำตามอธิษฐานหรือปณิธานเดิมที่ตั้งมั่นไว้อย่างแน่วแน่ คือสละราชสมบัติออกผนวดตามราชประเพณี
เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายที่ได้สืบทอดประเพณีนี้ไว้ได้สำเร็จ
ใช่ครับ แล้วพอสวรรคตก็กลับไปบังเกิดในพรหมโลกดังเดิม ถือว่าทรงบำเพ็ญอธิษฐานบารมีได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง
เป็นเรื่องที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ ค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองในมุมของคนวัยทำงาน วัย สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แบบกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตกันอยู่ เรื่องนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับพวกเราได้บ้างคะ จุดเด่นคืออธิษฐานบารมีความตั้งมั่นเนี่ยแหละค่ะ
ๆ ครับ
ที่ว่ายอมตายไม่ยอมเปลี่ยนใจ แต่ในชีวิตจริงเราจะเอามาปรับใช้ยังไงดี
อืม นั่นสินะครับคำว่า ยอมตายไม่ยอมเปลี่ยนใจนี่ อาจจะฟังดูสุดโต่งไปนิด แต่แก่นของมันจริง ๆ คือความแน่วแน่ในหลักการที่ดีงามสำหรับคนวัยนี้ผมว่าเรื่องนี้สอนหลายอย่างเลยครับหนึ่งคือการตั้งเป้าหมายที่มีคุณค่า ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองนะ แต่เพื่อประโยชน์ที่มันกว้างขึ้นด้วย หรือก็คือมีความใฝ่ฝัน แล้วก็ต้องลงมือทำ aspiration and action
ค่ะ
สอง คือความมุ่งมั่นทำต่อเนื่อง หรือความทรหดอดทน commitment and consistency แม้จะเจออุปสรรค เจอความยากลำบาก ก็ไม่ทิ้งเป้าหมายง่าย ๆ เหมือนพระเนมิราชที่ไม่ทิ้งปณิธานเดิม
สามก็คือการมีวินัยมีคุณธรรมนำชีวิตใช่ไหมคะ เป็นหลักยึดในการตัดสินใจ
ถูกต้องครับ สี่ คือการมองการไกล ไม่ติดกับความสุขสบายระยะสั้น ๆ เหมือนที่พระองค์เลือกกลับมาทำหน้าที่ต่อ แทนที่จะสุขสบายอยู่บนสวรรค์ และ ห้า ที่สำคัญมากคือ การตระหนักว่าทุกการกระทำมันมีผลตามมาเสมอ หรือเรื่องกฎแห่งกรรมนั่นเองครับ ซึ่งสำคัญต่อการเลือกทางเดินชีวิตของเรา
และสุดท้ายก็คือบทบาทผู้นำที่ดีต้องเป็นแบบอย่างให้คนอื่นได้ เหมือนที่พระองค์เป็นแบบอย่างทั้งประชาชนและเทวดาเลย
ใช่เลยครับ
ทั้งหมดเนี้ยก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า การตัดสินใจการกระทำของเราวันนี้ มันส่งผลกับอนาคตจริง ๆ สรุปแล้วเนมิราชชาดกก็คือเรื่องราวของพลังแห่งความตั้งใจที่แน่วแน่ หรืออธิษฐาน และผลลัพธ์ที่ตามมาจากการเลือกทางเดินชีวิตของเราจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ก็ขอฝากแง่คิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับว่า นอกจากภาพนรกสวรรค์ที่เราได้เห็นจากเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องผลของกรรมแล้วเนี่ย ลองกลับไปถามตัวเองดูนะครับว่า การตั้งมั่นในปณิธานที่ดีงาม หรืออธิษฐานในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วการที่เราจะยืนหยัดในสิ่งนั้น แม้ว่ามันจะยาก หรืออาจจะต้องเสียสละความสุขส่วนตัวไปบ้างเนี่ย มันจะสามารถนำพาชีวิตเราไปในทิศทางไหน แล้วก็จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับโลกรอบๆ ตัวเราได้ยังไงบ้างครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ